ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2568กราบสวัสดี FC ที่ติดตามทั้งช่อง Ucพระโคซิ่ง101 และท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้กะมีงัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับพี่น้อง เดี๋ยวขอนำเรียนกฎกติกาสั้นๆของครับพี่น้องครับ งัวทางช่องนี่ บริการส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรก เรากับบริการเก็บเงินปลายทาง นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตร กะซอยค่ารถ ลูกหลานนำนะครับพี่น้องครับแต่มันไกลกันน่าเกลียดอย่างที่ผมย้ำหลักอย่างถ้ามีตำหนิรูปพรรณสันฐานหม่องไหนผมก็สิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยนะครับพี่น้องครับถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าบ่มีตำหนิ ที่ทางคอกถือเป็นตำหนิกะ มดลูกออกสวงสุดลิ้นขาดตาบอดประมาณนี้ครับพี่น้องครับขาทกขาถอน ส่วนหน้าด่างหางดอกเสียกินดังเนี้ยหูสอยเนี้ย นมติงเนี้ยก็อย่าไปถือมันเด้อครับพี่น้องครับซอยกันพยุง ซอยเกษตรกรไทยไว้นี่แหละครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดติดตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดชุดที่หนึ่งนี่ เดี๋ยวบอกกันครับมีทั้งราคายกราคาแยกครับงัวมีทั้งเหมือนสองชุดชุดที่หนึ่งนี่เป็นงัวลูกผสมบามันไทยใหญ่ ตัวเมียทั้งสองรุ่นส้นขวบครับสวยๆเนื้อหนังดี ความสูง125บวกไปหา130บวกลบครับพี่น้องครับ งัวโบทั้งสองแม่นะครับหน้าตาดี นี่ครับ ขายในราคา16,000 บาทครับ ส่ง200 กิโลครับพี่น้องครับสนใจกับโทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้นะครับ หางกันเลยเข้าอยู่ครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์กับหมออยู่ หนังดีครับแขนล่าขาเกิ้งนี่ครับพี่น้อง นี่เท่าโบดอันนี้แดงโบดผ่านไปชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้งัวพื้นบ้าน เป็นงัวพื้นบ้านเนาะครับพี่น้องครับ ลูกผู้ลูกตัวที่สอง ทั้งสองนะครับความสูงกับ125นี่ครับ เอาไปราคาเราเลยครับพี่น้องครับ17,500 บาทได้งัวสี่โตนะครับพี่น้องครับฟังมาผิดครับ เอาไปเลี้ยงเอาไปคุ้น เอาไปเป็นแม่พันธุ์อะไรครับ นี่ครับ17,500 บาท โทรมาหาผมได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ เมืองชัดๆครับพี่น้องครับ บัดนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้อง ยกสองชุดงัวหกตัวนะครับเป็นบามันลูกผสมกับงัวไทยพื้นบ้าน หกตัว ตัวเมียสี่ตัวผู้สอง เอาไปในราคา29,000ครับพี่น้องครับถอยยกแล้วครับเอา29,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เฉลี่ยแล้วก็ตัวละพอหมื่นครับพี่น้องครับ สูงต่ำดำขาวขี้ลายงามปะปนกันไปนะครับพี่น้องครับ ฝากไว้เป็นแนวทางครับ ขายยกเป็นชุดเด้อครับ มันสิบ่ได้เป็นงัวแพง ถ้าแยกก็สิว่า มันก็แพงแนวนั้นแนวนี้ครับพี่น้องครับ ยกชุดไปเลยครับ เดี๋ยวย้อนมาชมงัวสาวนี่ครับ ตั้งแต่กี้นี่โอ้ ขายได้ดีอยู่ครับ งัวสาวรุ่นนี้ครับ นี่ครับ ตามยุคตามสมัยมันครับพี่น้อง เนี่ยฝากไว้นะครับพี่น้องครับ แล้วอีกอย่าง อย่าโทรเล่น โทรตั๋ว โทรต้มกันครับพี่น้องครับ มั่นใจว่าซื้อได้อีหลี โทรมาหาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ ถ้าผมบ่ได้รับ เดี๋ยวผมสิโทรกลับเองเด้อครับพี่น้องครับ ก่อนที่ซื้อปรึกษากัน ผัวเมียพ่อแม่ครอบครัวปรึกษากันครับพี่น้องครับ เห็นดีนำกันก็จั่งค่อยซื้อ ถ้าบ่เห็นดีนำกันอย่าซื้อเด็ดขาดครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ